สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้บุรันกสิพาพี่น้องมาเบิ่งการปั่นนาสองรอบพี่น้อง เริ่มต้นกับปั่นรอบแรกก่อนพี่น้อง นี่จ้า รอบแรกพี่น้อง รอบแรกเพิ่นก็สิปั่นขอบคันแท่ก่อนเลยพี่น้อง มุมงานก่อนจ้ะเก็บมุมนำหัวงานก่อนพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นสิปั่นอ้อมไปเลยพี่น้อง ปั่นอ้อมไฮ่นาเลยจ้ะรอบแรกจ้ะ เก็บนำหัวงานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิปั่นเวียนเข้าไปเรื่อยๆพี่น้อง เวียนเข้าไปกลางไฮ่นาเลยจ้ะ ตีดินเข้าไปกลางไฮ่นาเลยพี่น้อง ตีวนเข้าไปเรื่อยๆจ้ะ รอบแรกพี่น้อง นี่จ้ะ นี่คือรอบแรกพี่น้อง ปั่นรอบแรกแล้วเพิ่นก็สิปั่นอีกรอบที่สอง รอบที่สองนี่ก็เวียนออกพี่น้องที่นี่ นี่จ้ะรอบแรกเวียนเข้าพี่น้อง เวียนเข้าไปกลางไฮ่นาจ้ะ รอบที่สองก็เวียนจากกลางไฮ่นาออกข้างนอกพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องรอบแรกจ้ะ พี่น้อง นี่จ้ะ ปั่นเวียนเข้าไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง ปั่นนาแห้งนี่ปั่นใส่แดดเด้อพี่น้อง คันอยากให้ดีจ้ะ คันอยากให้ดี เลือกได้อะปั่นใส่แดดเด้อพี่น้อง หญ้าสิตายดีจ้ะ หญ้าที่เราตีขึ้นมาพี่น้อง หญ้าถูกแดดหญ้าสิตายดีจ้ะพี่น้อง ถ้าให้ดีเลยก็คือบุหลันแนะนำก็คือ ให้ปั่นใส่แดดพี่น้อง มาปั่นนาให้พ่อใหญ่นาข้างๆคือเก่าคือเก่าอ่ะพี่น้อง มาไถให้เลาแล้วก็มาปั่นให้เลาจ้ะ ปั่นให้พ่อใหญ่นาข้างๆพี่น้อง ได้การอยู่จ้ะนี่ปั่นใส่แดดพี่น้อง หญ้าเลาสิตายดีอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ปั่นใส่แดดเด้อพี่น้องหญ้าสิตายดีจ้ะ แต่ว่าคันปั่นแล้วฝนมาตกมาใส่นี่ บ่ดีปานใดพี่น้อง บ่ดีปานใดจ้ะบ่ บ่อันนี้ปานใดพี่น้อง หญ้าสิเกิดจ้ะ <laughs> หญ้าสิบ่ตายพี่น้อง เราต้องปั่นแล้วแดดออกจักหน่อยพี่น้อง แดดออกจัก 2-3 มื้อไปจั่งซี้แหมจ้ะ สิได้การเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้แดดดีอยู่จ้ะมื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง แต่มื้อนี้แดดดีอยู่จ้ะ พี่น้อง การปั่นนาจ้ะ นี่คือรอบแรกเด้อพี่น้อง นี่จ้ะรอบแรก มันก็สิปั่นไปจั่งซี้พี่น้อง รอบแรกจ้ะ นี่ก็สิตีดินไปจั่งซี้พี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ การตีดินพี่น้อง ตีดินปั่นดินพี่น้อง นี่จ้ะ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ รอบแรก รอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ รอบแรกจ้ะ ที่นี่ก็สิเริ่มรอบที่สองพี่น้อง ตอนรอบที่สองจ้ะที่นี่ เริ่มจากกลางไฮ่นาเลยพี่น้อง กึ่งกลางเลยจ้ะ เริ่มจากกึ่งกลางเลยพี่น้อง จักกลางบ่กลางดอกพี่น้อง ก็กะเอานะจ้ะ ประมาณเอาพี่น้อง กลางงานนาน่ะพี่น้อง บ่กลางคักก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ <laughs> ก็ได้คือกันพี่น้อง ได้คือเก่าจ้ะ รอบที่สองนี่พี่น้องนี่ การปั่นรอบที่สองจ้ะ สิเก็บงานแบบละเอียดจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเนาะ มันรกคักจ้ะพี่น้อง นาเรานี่ตอนไถไว้นี่มันรกคักจ้ะ รกแฮงพี่น้อง เลาสิบ่ได้ไถตากดินเดะพี่น้อง พอเลาให้มาไถให้แล้วเลาก็หว่านข้าวเลยจั่งซี้แหมจ้ะ หว่านข้าวแล้วก็ได้หว่าน ได้ปั่นถมเลยจั่งซี้ มันก็เลยแบบบ่ได้ตากดินแหมพี่น้อง หญ้าก็สิบ่ทันได้เปื่อยจ้ะ ที่ไถกลบลงไปอะพี่น้อง ทีนี้พอเรามาปั่นเลยมันก็บ่ค่อยปานใดจ้ะ บุหลันว่า ในความรู้สึกของบุหลันน่ะ มันบ่ค่อยเหมาะปานใดแหมพี่น้อง ถ้าให้เหมาะให้ดีเลยนี่ ต้องไถตากดินไว้ซะก่อนพี่น้อง เราค่อยปั่นอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็ได้จ้ะ เราค่อยมาหว่านข้าวแล้วก็ปั่นแหมพี่น้อง สิเหมาะ สิดีบักคักเลยจ้ะ คันเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบงานด่วนจ้ะ เลาก็อยากแล้วเนาะ เลาก็ย้านฝนตกรำแหมพี่น้อง เลาก็เลยแบบว่าไถแล้วก็คือปั่นเลยว่าซั้น พ่อใหญ่เลาว่า เอาก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ลองเบิ่งจ้ะ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง บุหลันว่าคันปั่นแล้ว ฝนบ่ตกมาใส่นี่ก็โอเคอยู่พี่น้อง ก็สิโอเคอยู่จ้ะ หญ้าก็สิได้ตายอยู่พี่น้อง ถ้าคันปั่นแล้วจั่งซี้ คันมื้อแลงฝนตกมาใส่นี่ บุหลันว่าเลาสิเอาหญ้ายากแหมจ้ะ หญ้าเลาสิหลายแหมพี่น้อง หรือพี่น้องว่าจั่งใดจ้ะ บุหลันว่ามันบ่ค่อยเหมาะปานใดเนาะพี่น้อง คันให้เหมาะเลยนี่ เลาต้องไถตากดินไว้ บุหลันว่าสิเหมาะเลยจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ก็ได้คือเก่าน่ะจ้ะ ตามความสะดวกของไผของมันเนาะพี่น้อง มักบ่คือกันจ้ะ ตามความสะดวก ความคล่องตัวไผมันพี่น้อง จ้ะ การตีดิน การปั่นดินพี่น้อง รอบที่สองจ้ะ รอบที่สองจ้ะพี่น้อง ขอให้ฝนอย่าฟ้าวตกเนาะพี่น้อง มื้อแลงนี่ ให้หญ้าเลาตายซะก่อน ให้หญ้าแบบที่ปั่นขึ้นมา ตีขึ้นมานั่น ให้มันเหี่ยวมันตายซะก่อนเนาะพี่น้อง ค่อยตกมาใส่ให้เลาจ้ะ สิพอดีเนาะพี่น้อง แต่ว่า รกคักอีหลีเด้พี่น้อง ตอนมาไถให้ตอนเช้าเนาะจ้ะ มาไถให้เลาตอนเช้าพี่น้อง พอตอนบ่ายมาเราก็มาปั่นเลยเนาะ แบบบ่ได้ตากดินแหมพี่น้อง จั่งว่าเพิ่นว่า คันเฮาปั่นนารกจั่งซี้ เฮาอย่าแล่นรถเร็วเด้อพี่น้อง อย่าแล่นรถเร็วจ้ะ มันสิบ่งามพี่น้อง มันสิเป็นหญ้าสิเข้าไปดากับอันโรตารี่แหมพี่น้อง กับแข้วมันแหมจ้ะ มันสิเฮ็ดให้เป็นกองเป็นกองแหมจ้ะ มันสิบ่เนียนว่าซั่นเพิ่นว่า มันสิบ่แล่นรถเร็วพี่น้อง นี่มันสิเป็นจั่งซี้แหมจ้ะ เป็นแบบ คือรอบแรกเฮาแล่นรถเร็วบ่พี่น้อง มันสิเป็นหญ้าเป็นกองเป็นกอง พอรอบที่สองมาเฮาสิเฮ็ดแบบละเอียดจักหน่อย บ่แล่นหันพี่น้อง มันก็สิงามจ้ะ นี่มันก็สิเนียนใส่กันจั่งซี้จ้ะพี่น้อง มันรกพี่น้อง มันรกจ้ะ ไถแล้วปั่นเลยแหมพี่น้อง บ่ได้ตากดินแหมจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ค่อยๆเก็บงานไปเรื่อยๆจ้ะ บ่ฟ้าวพี่น้อง ย้านของลาวบ่งามแหมจ้ะ เฮ็ดให้ลาวแบบเฮ็ดดีที่สุดน่ะพี่น้อง มันรกแฮงจ้ะ ลาวก็ฟ้าวนำ แบบย้านฝนตกฮำว่าซั่น ลาวก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเนาะพี่น้อง งานด่วนจ้ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไปจ้ะ ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง จ้ะ ใกล้สิแล้วล่ะจ้ะ ฝั่งนี้ ใกล้สิแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง พี่น้องคันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องจ้ะพี่น้อง บุรันก็สิมีคลิปดีๆมาฝากพี่น้องอยู่เรื่อยๆจ้ะ กดแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้อง เฮาสิได้บ่พลาดการติดตามกันจ้ะ บ่พลาดการรับชมพี่น้อง พี่น้องสิได้รับชมคลิปของบุรันเป็นคนแรกเลยจ้ะ พี่น้องกดแจ้งเตือนไว้พี่น้อง ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ เฮาสิเก็บเปลี่ยนออกมาเรื่อยๆ ฮอดคันแทแล้วเฮาก็สิเก็บนำขอบคันแทคือเก่าน่ะพี่น้อง เดี๋ยวบุรันสิให้เบิ่งช่วงสิแล้วเนาะพี่น้อง ถอยเก็บหัวงานพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ นี่จ้ะเก็บหัวงานพี่น้อง ปั่นเกียร์เต่าออกพี่น้อง จั่งละเอียดดีจ้ะ จ้ะพี่น้อง จั่งบ่ได้ก้นแก่กันแท้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะ เกียร์ทางนี้พี่น้อง ผ่านแล้วจ้ะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บงานมาแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ สุดท้ายแล้วพี่น้อง สุดท้ายแล้วจ้ะ เกียร์นี้ สิปั่นเกียร์เต่าออกไปเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ จั่งละเอียดดีพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บหัวงานพี่น้อง บ่ได้ก้นแก่กันแท้พี่น้อง นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ้า สวัสดีจ้า